ผู้สนใจคุณงามความดีทั้งหลาย อาตมารู้สึกว่า ฟังเสียงที่พูดนี้ เครื่องแล้วก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงเบาเสียงไง เสียงมันมันก็ว่า มันแคบ ผิดกับก่อนเยอะพออาพาธขึ้นมานี่ คืออาพาธคือความเจ็บป่วยของร่างกายนี้มันหลีกไม่พ้น พระพุทธเจ้าท่านว่ามันเป็นของที่ ไม่มีใครที่สามารถจะหักห้ามได้เนี่ย เรื่องอาพาธเรื่องความเจ็บความป่วยของร่างกายนี่ ฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังคำตามความเป็นจริงที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว พระเจ้าทรงแสดงธรรมะกับวินัยเดิมแสดงธรรมะก่อนวินัยแสดงทีหลัง วินัยได้ไปรักษาระเบียบรักษากายกับวาจาวินัยธรรมะเป็นธรรมชาติที่ยืนตัวอยู่อย่างนึง นี่เราเรียกว่าฟังธรรมฟังธรรม คำนี้เราพูดกันจนเคยชิน ว่าธรรมชาติหรือพูดธรรมะอะไรเนี่ย ธรรมะก็คือธรรมชาติที่เป็นจริงอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้ที่เราเราต้องยอมรับ ว่ามันเป็นจริงจริงอย่างนั้นที่เราได้คนได้ยินได้ฟังมากๆและฟังและเข้าใจและกลั่นกรองตามหลักของความจริงที่มันซ่อนเร้นกันอยู่ลึกลับ แต่ถ้าพระเจ้าท่านเอามาพูดย่อๆว่าธรรมะหรือธรรมชาติ ที่มันมีก็อยู่อย่างนั้น ถ้าเราท่านไม่ไม่เปิดเผยถ้ารู้แจ้งเห็นจริงมาก่อนต่อพระองค์เดียวแล้ว ท่านไม่ปิดบังสิ่งเหล่านี้เอาไว้ แล้วก็มาเปิดเผยมาชี้แจงแสดงบอก ที่ว่าเราพูดหรือท่านเปรียบเทียบว่า เปิดของที่คว่ำ แบบ ปิดของที่คว่ำ ของที่มันปิดเอาไว้เนี่ย หรือมันคว่ำเอาไว้เนี่ยถ้าไม่ใครมามาเปิดมาเผย เราก็มองไม่เห็นเราก็ไม่เข้าใจ ฉะนั้นท่านเปรียบเทียบ คนอินเดียสมัยก่อนเนี่ยเมื่อยังไม่ได้ฟังธรรมขององค์มหาสัมพุทธเจ้า เขาก็เข้าใจไปอย่างหนึ่งเมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงที่พระองค์ทรงเปิดเผย เขาจึงแสดงเปรียบเทียบ เปรียบเทียบธรรมะที่พระเจ้าทรงเปิดเผยไว้เหมือนการหงายที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางที่ ส่องประมือส่องประทีปในที่มืด ให้ผู้ให้ผู้ได้รูปต่างๆนี่เขาเปรียบเทียบธรรมะ คือฟังรู้เข้าใจนี่ไงเมื่อก่อนถูกคว่ำเอาไว้ไม่มีใครหงาย มันปิดเอาไว้ไม่มีใครเปิด นี่ได้พูดเปรียบภาษาไทยฟังเข้าใจง่าย ของที่ปิดเอาไว้เหมือนกับ ตุ่มน้ำมีฝาปิดเอาไว้ เราก็มองไม่เห็นว่าในตุ่มนั้นมีอะไรอยู่บ้าง เขาปิดอยู่อย่างนั้นแหละนี่พอ ท่านเปิดเผยเจ้าท่านเปิดเผยจะชี้แจงเปิดมาเปิด เขาปิดไว้พอท่านชี้แจง แล้วมาเปิด ฝาตุ่มดูโอ้ ตุ่มมันมีน้ำน้ำใส น้ำขุ่น น้ำอยู่ในตุ่มครึ่งตุ่มหรือค่อนตุ่มหรือไม่มีน้ำในตุ่มนี่ เราเปิดเห็นด้วยเห็นด้วยสายตา นี่เขาก็เปรียบเทียบ หรือบางทีถ้าไป จุด จุดประทีปไว้ในที่มืดคือจุดไฟ เมื่อเราเดินทางเนี่ย มันมืดนะ เรามองไม่เห็นว่ารูปท่านใช้ใช้เขาใช้คำพูดว่ารูปรูปนี่คือสิ่งต่างๆหรือว่ารูปที่ตาเรามองเห็นจะเป็นงูเป็นสัตว์อะไรจะเป็นก้าวเราก็แล้วแต่แต่วัตถุนะแล้วเป็นก็ใช้พูดย่อๆว่า เห็นรูปเมื่อตาเห็นรูปคือแสงสว่างที่ธรรมะนั้นมาเปิดเอาไว้ เราจะมองเห็นรูปต่างๆรูปสัตว์จะเป็นงูเป็นตะขาบตะเข็บอะไรแล้วแต่รูป เรามองเห็นหมดเนี่ย ท่านเขาคนนี้เขาได้ฟังธรรมแล้วนะ เขาจึงก็เรียกสรรเสริญ สรรเสริญพระธรรม ที่พระองค์ทรงชี้แจงแสดงบอกให้เนี่ยเขาจึงได้รู้ ถ้าพระองค์ไม่แสดงและเขาไม่ได้ฟังธรรมของท่านไม่ไม่จึงไม่รู้เลยโอ้มันเป็นอยู่อย่างนี้เขาจึงฟังธรรมก่อนว่าเราจึงเห็นแจ้งเราจึงว่าบรรลุธรรมนี่เราแค่ว่าบรรลุ บรรลุบรรลุธรรมนี่ นี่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 เราพูดภาษาชาวบ้านเราฟังแล้วง่ายๆที่ธรรมะนี่มันคือคำมัน สลับซับซ้อนมันพูดแต่พูดย่อๆพอเราอธิบายขยายความชี้แจงแยกแยะเป็นสำนวนไทยๆของเราเนี่ย เราก็จะเห็นจริงอ่ะ ของที่ปิดเราก็มองเห็นจริง ของที่คว่ำเราก็มองเห็นจริง ของที่มืด เปิดขึ้นมาเห็นสว่างแล้วก็เห็นจริง นี่ภาษาไทยล้วนๆนะ ถ้าภาษาบาลีเขาก็เป็นคลุมเครือว่าเราไม่เรียนชัดแตกฉาน เมื่อ ท่านพูดจนชี้แจง แสดงให้เราเราเราฟังชัด และเข้าใจ ฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยท่านว่าเป็นโรคนิทธังนะ โรหรือโรโรค โรคโรคโรคนี่ โรคนี่มันเสียบแทงคำว่าโรคเสียบแทงนะคณิตทางอ่ะเป็นรังเป็นรัง รังของโรคร่างกายนี้ อืม เมื่อก่อนเราว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นเรา เราไม่พึงปรารถนา ที่จะให้มีโรคเกิดในร่างกายของเราทุกๆคนเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่มีใครปรารถนาจะให้โรค เกิดในร่างเกิดในร่างกายของตนเองเนี่ย ความปรารถนาความต้องการ ไม่ได้ตามใจหวัง ไม่ได้ตามใจหวัง มันจะเป็นของมันอย่างนั้น อ่า แต่ว่าจักขุโรโคโรคทางตาโสตโรโคโรคทางหู นี่ภาษาบาลีครับคานะโรโคโรคทางจมูก หรือว่าได้สิดวงหรือจมูกอะไรนี่โรคนี่โรคทั้งนั้น ชิวหาโรโคโรคทางลิ้นลิ้นเป็นโรคทางไหนกายโรโคโรคทางกายนี่ เป็นรัง ของโรคโรคเป็นรังของเชื้อโรคอะไรนี่นี่ เราต้องยอมรับความจริงมันเป็นจริงๆอ่ะ ก็ทุกคนเคยเป็นโรคในการทุกคนเลยอ่ะ โรคอะไรก็แล้วแต่แต่หมอก็มีต้องมีอยู่ประจำ เพื่อรักษาให้มันบัดให้มันมันเทามา นี่มันมีอยู่อย่างนี้ประจำนะ พอเราได้ยินได้ฟังเราฟังแล้วเห็นเป็นจริง ที่ว่าร่างกายเราสวยเรางามมาใช่ไหมนี่ ความสวยสวยงามมันก็มีของประจำโลกอีกอ่ะ แต่เขาก็มันก็เป็นไม่อยู่อย่างนั้น เมื่อเราได้ฟังแล้วเขาเรียกว่าได้ฟังแล้ว มันจะคลาย คลายความเชื่อคลายความมัวเมา ว่าคลายความลุ่มหลง ว่าเราสวยจริง มันไม่จริงแต่คิดเขาเราเข้าใจเขาอย่างนั้น มันเป็นรังของเชื้อโรคจริงๆอ้าว เราเปรียบเทียบอาโรคหู โรคในตาตาฟางตาฝ้าตาบอดตาอะไรนะโอ้ หูเราก่อนฟังเสียงได้ยินชัดเจน ที่ฟังมันไม่ค่อยชัดเจนเลยอย่างนี้นี่ เราต้องยอมรับหมดนะนี่ เมื่อก่อนเราไม่ได้ยินได้ฟังเรื่องฟังแล้วไม่เข้าใจ ฟังแล้วได้ไม่ได้เอามากันกรองเทียบ ดูคนในร่างกายของตน ยังไม่เข้าใจชัดโน่นเวลามันเจ็บจริงๆเอาแหละ ถ้ามีพื้นฐานแล้วจะฟังเข้าใจชัดว่าจะอาตมานี่ก่อนโอ้นี่ก่อนได้ฟังได้ ที่ชัดมาเป็นประมาณสักสองเดือนได้แล้วนี่มันเออหมดเลยนี่เนี่ย ยังต้องยอมรับ อ่าจะยอมรับว่าเป็นจริง เมื่อวันที่สี่นี่นะที่สี่ที่แล้วที่สี่วันที่ห้าที่หกวันนี้ ก็คือนั้นตอนแรกว่ามันมันมันก็สั่นแล้วเราว่าสั่นเนี่ยเราว่าเราว่ามันกระตุกอ่ะใช่ไหมแต่มาใช่ว่าสั่นสั่นว่าเมื่อเราไข้มันจับเราเนี่ยเราว่าไข้จับสั่นมันสั่น นี่เรียกว่าไข้จับสั่น ถ้ากระตุกเรามาว่าเรากระตุกพรวด กระตุกกระตุกเรา เราเชื่ออะไรกระตุกกระตุกนี่กระตุกกระตุกนี่ศัพท์ภาษาไทยของเรา เราว่ามันสั่น ใจมันเราจะว่าใจสั่นก็ได้มันสั่น ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตอนเย็นของวันวันที่สามตอนนั้นมันก็เริ่มไปเรื่อยๆก่อไปเรื่อยๆเราก็ดูไปแก้ไขไปไปเรื่อยถึงมันก็ยุบมั่งเดี๋ยวมันก็หายมั่งอะไรเดี๋ยวมันเกิดเพื่อตั้งกัน หกโมงหนึ่งทุ่มสี่ทุ่มปุยปุ๋ย ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะสั่นก็ใกล้จะสี่ทุ่ม มันก็จะสั่นแล้วต้องบอกปุ๋ย แต่ต้มน้ำร้อนหน่อยว่างั้นยายาลม ยาชนะลมเอามามาไว้ใกล้ๆตุกปุ๋ยตุกต้มร้อนแต่แต่ต้มแล้วไม่ใช้ใจก็ใช้น้ำขิง ปุ๋ยใช้น้ำขิงมาเอาละลายมาให้ก็จิบจิบน้ำขิงว่าขับลมดีแล้วก็จิบจิบไปเรื่อยๆมันก็บรรเทาไปนิดหน่อยเดียวก็ไม่ก็ไม่หายก็ไม่หาย นอนไปนอนนอนไม่หลับนอนไม่หลับจนถึงตีสาม มันก็จะ จึงสั่นกิ๊กกิ๊กมันจะเกิดสั่น ลูกปากเราเนี่ย ขาแล้วสั่นกิ๊ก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  กิ๊ก เราก็กำหนดรู้นี่กำหนดได้ใจกำหนดได้นะใจกำหนดรู้ได้นะรู้รู้ยังไงรู้ว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป อ้าวเกิดแล้วตั้งแล้วดับแล้ว สั่นกิ๊กกิ๊กขาปากเลยสั่น มือก็สั่น ข้ามไม่ได้ เราเลิกใจที่อึ้ม มันไม่ฟังอ่ะมันไม่อยู่นะ เสียไม่อยู่ แต่แต่กำหนดได้ คือกำหนดกำหนดรู้ ตัวกำหนดรู้นี่มันไม่เจ็บนะโยม เสีย ตัวกำหนดรู้มันไม่เจ็บ ตัวตัวกำหนดรู้มันไม่สั่นนะ ตัวกำหนดรู้มันจะสั่นนะ มันไม่ยอมมันไม่ยอมอ่ะเอาสิ มันก็สั่นอย่างนั้นแหละสั่น มือนี่มัน ปากก็ เออใช่ คางกระทบกันฟันก็ แต่กำหนดรู้ได้ เออเนี่ยเกิดแล้วเกิดเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วดับแล้วดับแล้ว อ่าเกิดเกิดอ่าตั้งแล้ว ดับดับดับแล้ว อ่าหมายว่าหมายถึงว่าเกิดขึ้นดับตั้งอยู่ดับไปหมายถึงว่าที่ว่าตั้งมาเริ่มตอนแรกอ่ะตอนแรกเริ่มเริ่มสั่นนิดนิดนิดแหละตาอะไรอะไรอะไรเริ่มเลยแต่ไอ้ตัวสั่นนิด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 ดับ มาเนี่ยเกิดขึ้นเดี๋ยวเกิดแล้วแล้วรู้รู้รู้นี่เกิดแล้ว ตั้งเนี่ยตั้งอยู่อีกนิดนี่นะตั้งแล้วดับดับแป๊บเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่พระเจ้าสอนเองเลยนะ แล้วท่านสอนนั้นเราจำไหมนะจริงไหมจริงไหมจริงไหมที่ท่านว่าอย่างนี้จริงนะ จริง แต่เรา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 มึงจะเกิดนะบังคับมันไม่มันฟังไม่ฟังนะ อาพาโทอาพาธะหรือว่าโรคอาพาธคือเจ็บ นี่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยโอ้พอ เออ เราไม่ได้ทำมาวัดอยู่นอนที่กุฏ ลุกขึ้นมาล้างหน้าตอนเช้าหยิบแปรงแปรงฟัน ยาสีฟันจับแปรงยาสีฟันกดลงไป มันจะหลุดให้ได้แหละไม่มีกำลังเลยนั่นนะแต่ทน อย่าให้หลุดอย่าให้แปรงหลุดแต่ว่าเอาสีฟันแปรงฟัน เออเอา โอ้ถ้าเราไม่มีขันติธรรมนี่ขันติคือพระเจ้าสอนว่า ขันติประมังตโมติติฆาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมคือเผากิเลสอย่างยิ่งนี่แล้วก็คำสอนของท่านมาจำไว้แล้วก็สังเกตที่ท่านสอนจริงทนนะอย่าให้ให้แปลงมันหลุดนะ อืมขันน้ำนี่ขันน้ำต้องวาง ขันน้ำมันมีน้ำมาน้ำหนักแปลงมันไม่หนักเท่าไหร่ ขันน้ำมีทั้งขันน้ำมันมีทั้งน้ำด้วย วางไว้วางไว้มือวางแต่แปลงไม่ยอมวาง แปลงมันเบา ถู ถูจนเสร็จ จนล้างหน้าล้างไหลเรียบร้อยคนทน เอออ่านออกมาที่นั่งเลยต่อมาก็ จะมาฉันอาหารถึงเวลาฉันอาหาร เช้า ทุกเช้าเราก็ขึ้นไปฉันบนอาสนะข้างล่างศาลาได้ เมื่อเช้าวันที่สี่ เราต้องนั่งบนเก้าอี้ที่นั่งเคยอยู่ประจำไม่ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นไม่ไว้ใจจะกล้าขึ้น กลัวจะคุมไม่อยู่กลัวจะล้ม วันนี้เลยนั่งตรงเก้าอี้เลยหาที่ปุ๋ยเอา เอาบาตรเอาอะไรมาตั้งเอาข้างล่างฉันเนี่ย เวลาฉันมันเคี้ยวมันเข้ามันจะจะกระชอกออกจากปาก คุมไว้ ดื่มน้ำมันจะดื่มมันจะออกจากปากเออคุมยังคุมอยู่เลย ฉันเข้าได้อาหารนี่จะเป็นฉันไม่ได้ ตอนที่ก่อนที่จะฉันอาหาร เราก็ช่างมีแต่ช่างหมอสมชายซื้อมาให้ไว้ให้ นั่งชั่งน้ำหนักก่อนจะชั่งแล้วก็ได้ หก หกหนึ่งจุดสาม น้ำหนักนะแต่น้ำหนักตัว หกหนึ่งจุดสาม อ้าวตอนนั้นพอแล้วพอฉันเสร็จแล้วชั่งอีก หกหนึ่ง หกหนึ่งจุดเจ็ด ฉันไม่ได้สี่ขีดใช่ไหม สี่ขีดเอง เออฉันไม่ลงอ่ะ อ้าวอย่างนั้นเพื่อว่าฉันเข้าไปเพื่อให้มันต่อต้านกับลมภายภายในจะมีอาหารหยาบๆช่วยต่อต้าน ฉันไม่ได้แล้วแล้วก็บอกปุ๋ยปุ๋ยก็ทางบอกโยมอิฐพงบอกชายไปเนี่ยก็ ติดต่อกันกับทางโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ทีนี้ กรุงเทพตราดก็ก็คงจะไม่สะดวกแหละเขาให้ไป ที่จันทร์จากศิลป์นะตากสินว่างานไปกันที่นู่น เพราะเราเราเรา เราตามพินัยกรรมไว้เราให้ พวกแพทย์หญิงอะไรแหละไม่ถูกตรงตัวร่างแต่ร่างกายแล้วก็ให้แต่หมอก็ผู้ชายกับบุรุษสรุปว่างั้นเนี่ยเราเขียนมาก็ตามตำรา ที่บางโรงพยาบาลก็จะมี บุรุษผู้ชายบางคนที่ก็มีบางทีก็ขาดอะไรต่ออย่างนั้น พอพอไปไปก็ โยมเดียก็ไปด้วยโยมเดียปุ๋ยไปกัน แล้วก็ไปเล่าอาการบอกเขาให้บอกเขาตรงนั้นนั้นนั้นเขาก็ชี้แจงเขาก็มาบอกเขาก็มาซักไซ้ไถ่ถามเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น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 แล้วก็บอก หมอเขาก็วิจัย วิจัยอะไรมันมันขาดแร่ธาตุอะไรเขาว่านะ ขาดแคลเซียมเขาว่าเขาว่างั้นภาษาอังกฤษเขาว่างั้น ขาดแคลเซียมออกไปแล้วก็บอกมันสั่นตรงนั้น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 เขาบอกก็ให้พัก ที่ โรงพยาบาลก่อนจะขึ้นเตียงอีกห้านาทีก็จะเที่ยงเที่ยงวันเนี่ย แล้วก็นอนไปเขาก็ เขาก็มีวิธีแก้แก้เขาว่าถ้าทางนั้นก็ใช้ยายากิน ยากินมันจะช้าใช้ยาฉีดเข้าไป ไอ้ที่มันขาดแคลเซียมมันจะเร็วจะไวเขาก็ฉีด เขาก็ได้วิเคราะห์พอฉีดไปนั่นไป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 เรื่อยเรื่อยมาเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นอะไรขึ้นมายาอื่นๆมั่ง หลับพอตอนตอนเช้า ตอนเช้าแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน หายสั่นหายหายไปเลยสั่นเนี่ย เดินแทบไม่ถือมันแทบไม่ต้องไม่ถือเท้า ไม่เท้าอันนี้ขององค์กรเนี่ยทุกวันต้องต้องถือไม่เท้าเนี่ยยันเลยนะ เช้านั้นไม่ต้องถือเลยอาจจะ หาย หายไม่ได้ หายแล้วก็ แปรงฟันแปรงฟันได้สบายเลยโอ้นี่นี่หมายถึงรักษาหายถูกวิธี แล้วก็ให้ติบุญพาเดินจงกรม เดินไปเดินมาผัวเขาจับสาย สายที่น้ำเกลือหลวงอาจจะ เดินตามไปเรื่อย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  ไม่ต้องใช้ไม้เท้า นี่เนี่ยนี่คือเรียกรักรักษามัน พิจารณาที่ถูกจุด แล้วก็รักษาก็ถูกจุดมันก็เบาบาง พอตอนมาหมอเขาตกแปดโมงเช้าเราก็ใช้ได้บานเนี่ย โยมเปรมโยมเอียด โยมริน เอาข้าวอาหารไปจำานไปถวายที่ตักสินเนอะ แล้วก็ครูครูน้ำเพชร ครูอนันต์อะไรที่เขาเคยมาทำบุญที่นี่ แล้วก็มาถ่ายทางอาหารไปทางถวาย แล้วก็รู้สึกอะอาหารฉันได้ โอ้ก่อนมาฉันอาหารนี่จะขมอะ เหม็นฉันได้นิดเดียววันนั้น สี่ขีดเนี่ยนั่นฉันได้ โอ้มันมัน โรคมันโศกระงับสงบระงับไป ส่วนต่างๆของร่างกายมันถึงกันมันมาติดต่อกันหมดนี่ ติดต่อแล้วเสียงพอหมอแปดโมงหมอเข้ามากำลังฉันอาหารอยู่ ฉันได้บาตรนะ หมอบอกโอ้นี่รู้สึกว่าวันนี้กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้แล้วว่างั้นเถอะ เออดีแล้วหมอแล้วหมอก็เออดีดีดีแล้วดีแล้วเออเออ อ่ารู้สึกว่าดีดีขึ้นแล้วก็เล่าหมอแล้วก็เล่าให้หมอก็ฟังอาการเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่ หมายถึงว่าที่เอามาเล่าให้โยมฟังนี่ทุกๆคนอาตมานี่ประสบการณ์เองนะ โยมบางคนยังไม่ประสบอย่างโรคของแต่ละคนโรคมันจะแตกต่างกันเยอะฮะคนเรื่องคนโรคนั้นโรคนี้ต่างๆที่ว่าร่างกายเนี่ยพระเจ้าว่าโรคอนิจจังเป็นร่างของโรคทุกคนนะ ที่เราให้เราพิจารณาดูต่างๆบางทีเราอาจจะคัดค้าน ก็ได้เพราะเราไม่เคยเป็นโรคอย่างนั้น แต่เราต้องโรคโยม ปวดปวดท้องเจ็บฟันปวดโน่นปวดนี่มันเป็นทุกทุกคนนะมันไม่เลือกนะนี่เป็นรังของมันถ้าเรามีเรามีความรู้เอาความรู้ดีกว่าเรามีความรู้ความเข้าใจนะฮะ ในเรื่องของของร่างกายแล้วและเรื่องของโรค นี่ในเรื่องของที่ มันมีความรู้ที่มันไม่เจ็บไม่รู้ว่ามัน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  มันผสมกันอยู่ในร่างกายเนี่ย ถ้าเราเรามีความรู้มีความเข้าใจนะ มันเราทำได้แต่โรคเรา เราจะทำไม่ให้โรคมันเกิดหรือโรคมันเกิดเราจะทำไม่ให้มัน เป็นอย่างที่เราต้องการไม่ไม่ไม่อยู่ไม่ฟัง มึงอย่าเจ็บนะมึงอย่าสั่นนะว่านี่เราไม่ต้องการนะมึงอย่าปวดนะ บังคับไม่ได้ ไม่อยู่ใต้บังคับของใครๆทั้งที่แต่ความรู้อะ ความรู้นี่ รู้ว่ามันเจ็บนี่ตัวรู้ตัวรู้รู้รู้นะรู้ว่าเจ็บมันว่ารู้ทุกขเวทนารู้ได้ มึงจะน้อยใจนะ ทำได้มึงจะเสียใจนะทำได้อ่า มึงจะหงุดหงิดนะทำได้ มึงจะเจ็บและป่วยนะทำไม่ได้ แต่ผู้รู้ว่าป่วย รู้ มันต่างกันนะโยม หัดคิดคิด นี่ค่อนข้างจะลึกหน่อยแต่คิดไปเถิด คิดไปเถิดและให้จับให้ความคิดดูนะ ความคิดที่โอ้มันไม่เจ็บส่วนหนึ่งนะ ผู้รู้ส่วนเจ็บส่วนหนึ่งนะ ฮะ ผู้รู้ส่วนเจ็บส่วนหนึ่งเจ็บก็ส่วนหนึ่งผู้รู้ว่าเจ็บว่าปวดก็ส่วนหนึ่ง คนละส่วนนะ แต่มาอยู่ติดติดกันนะ <laughs> มันไม่ไม่มีวัตถุ วัตถุหมายถึงจับได้ แยกแยะได้เอามาจัดสรรกรองได้กองเล็กกองน้อยกองน้อยกองใหญ่ ถ้าเป็นวัตถุเราจัดสรรได้แต่นี่เราจัดสรรไม่ได้ แต่เราทำได้ทำทางจิตนะ เออเว้ย จะน้อยใจนะทำได้อย่าเสียใจนะทำได้ <laughs> แต่มึงจะเจ็บจะปวดนะทำไม่ได้ เออนี่ นี่หัดคิดคิด ต้องคิดต้องสังเกตนะ ต้องสังเกตในการสังเกตการคิดนี่ นี่เราประสบการณ์ มันเอง แล้วก็คำสอนพระเจ้าที่สอนมาอย่างนั้นที่เราเอามาแยกแยะ มาชี้แจงก็ได้มาแสดงก็ได้มาบอกก็ได้มาเล่าให้ฟังก็ได้ พูดเห็นก็เห็น แต่หลายใน แต่เพื่อให้ผู้ฟังรู้นั่นเองผู้ฟังเข้าใจนั่นเอง ต่อต่อไปวันข้างหน้า เราต้องประสบพบเห็นอย่างนั้นเราก็อดกลั้นไว้อดกลั้นอดทนไว้ อย่าให้มันหงุดหงิด อย่าให้มันฉุนเฉียว ฉุนฉุนเฉียวหงุดหงิดเป็นเชื่อของโทสะนะตัวของความโกรธนะ ตัวของความไม่ไม่พอใจอะไรนี่อย่างนั้น มันมันมาได้มันผสมได้ ถ้าเรามีความรู้อยู่ ถึงว่ามันเรายังละไม่ได้เนี่ยให้ได้พอรู้แล้ว ดับมันเสียอย่าไป จะไปเสริมต่ออย่าไปสร้างสิ่งที่ดีๆมีอีกเยอะ อานาปานสติคือลมหายใจเข้าหายออกช่วยได้เยอะ อยู่ว่างๆแล้วก็ดูลมเข้าออกรู้ลมเข้าออกรู้อยู่นั่นก็ช่วยได้ช่วยช่วยเราได้เยอะ อารมณ์มันไม่เสียใจ มันไม่ดีใจเราก็ดูมัน เข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้ทำอย่างเรื่อยทำไปเรื่อย มีโอกาสทำได้เยอะนะอยู่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เพราะไม่ได้สนเราไม่ได้ฝักใฝ่สนใจหมอก็หน้าที่ก็รักษา เครื่องวัดความดัน ฉีดเลือดเป็นหน้าที่ของเขาเราก็ทำมันไปอย่าให้เสียใจน้อยใจอะไรนี่นี่นี่ตัวนี้สำคัญ นี่เราพูดให้ญาติโยมได้ใจดินได้ฟังได้เข้าใจว่าอาตมาก็ได้ประสบการณ์มามาไม่อยู่ใหม่ๆวันนี้ก็ปกติ ไม่สั่นไม่อะไรไม่อะไรไม่ได้วันนึงวันนี้จะพูดอะไรก็พูดพูดได้ <laughs> พูดแต่ฟังเสียงของตนก็ได้ยินพร่าๆแต่ว่าเรามีเครื่องขยาย โยมผู้ฟังก็ฟังเอาเองแล้วก็คงจะ ได้ยินได้เองอย่างนี้เนี่ยนี่จำเป็นต้องพูดนะ ที่กล่าวมาก็พอสมควรแก่เวลาฉะนั้นคุณงามความดีทั้งหลายจงมาเกิดมีกับญาติโยมมีกันทุกท่านทุกคน เธอ สัพพีติโยวิวัชชันโต ความจะไรทั้งปวงจงพระราชไป สัพพโรโควินัสสโต โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีขายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคือ อายุวนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตถาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
แผ่เมต